Highlight of the Month Documentary ประจำเดือนพฤศจิกายน คดีฆาตกรรมสุดอื้อฉาวอันโด่งดัง เมื่อวัยรุ่นสาวหนึ่งหายตัวไประหว่างเดินทางไปเที่ยวทะเล เธอหายตัวไปได้อย่างไร แล้วใครเป็นคนทำ มาร่วมไขคดีนี้ไปพร้อมกัน Evil Up Close ซีซั่น5 ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่มวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายนนี้ ทาง Ci HD TOT IPTV ช่อง 508 สัมผัสกับเรื่องเล่า วิญญาณลี้ลับเหนือธรรมชาติจากเหล่าคนดัง พร้อมติดตามทีมผู้เชี่ยวชาญไปยังสถานที่จริง เพื่อพิสูจน์เรื่องราวอันน่าขนลุกที่เกิดขึ้น The Haunting of ซีซั่น1และซีซั่น2 ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 3 ทุ่มตรง เริ่มวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายนนี้ ทาง Ci HD TOT IPTV ช่อง 508 เหตุการณ์จำลองสุดระทึกของคดีฆาตกรรมครั้งยิ่งใหญ่ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตัณหา ความโลภ และการทรยศหักหลัง พร้อมท้าทายความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรมทุกเวลา Murder in Law ตอนพิเศษ วันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้ เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง Ci HD TOT IPTV ช่อง 508 เกาะติดเหล่านักผจญภัย ตะลุยผืนป่าที่เต็มไปด้วยอันตราย พร้อมเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายนานาชนิดที่จ้องจะจู่โจมพรากชีวิตของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา Predator Patrol ทุกวันจันทร์ เวลา 1 ทุ่ม 40 นาที เริ่มวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ ทาง Nat Geo Wild HD TOT IPTV ช่อง 501 สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง 502 สำหรับผู้ที่ต้องการรับฟังเสียงในระบบ Soundtrack การต่อสู้ปกป้องอาณาเขตของเหล่าสัตว์ป่าหลากสายพันธุ์ และความพยายามดิ้นรน เพื่อให้มีชีวิตรอดถึงวันพรุ่งนี้ ที่ทุกเดิมพัน พวกมันต้องแลกมาด้วยชีวิต King of the Hill ทุกวันพุธ เวลา 1 ทุ่ม 40 นาที เริ่มวันพุธที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ทาง Nat Geo Wild HD TOT IPTV ช่อง 501 สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง 502 สำหรับผู้ที่ต้องการรับฟังเสียงในระบบ Soundtrack สัมผัสกับเหตุการณ์สุดตื่นเต้นของทีมสัตวแพทย์ เมื่อพวกเขาต้องทำงานแข่งกับเวลา พร้อมรับมือกับภารกิจรักษาชีวิตของสัตว์ทุกรูปแบบ The Incredible Dr. Paul ซีซั่น3 ทุกวันอังคาร เวลา 1 ทุ่ม 40 นาที ทาง Nat Geo Wild HD TOT IPTV ช่อง 501 สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง 502 สำหรับผู้ที่ต้องการรับฟังเสียงในระบบ Soundtrack กูรูด้านโภชนาการจะมาเปิดเผยประโยชน์และโทษของหลากหลายเมนูสุดฮิต พร้อมตอบทุกคำถามเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพที่ทุกคนอยากรู้ The Food Detectives เริ่มวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายนนี้ เวลา 2 ทุ่ม 45 นาทีทาง Nat Geo People HD TOT IPTV ช่อง 503 เต็มอิ่มกับอีกครั้งในสุดยอดรายการอาหารที่เปิดทุกเมนูเด็ดให้คุณได้ลิ้มลอง พร้อมชิมสารพัดเมนูอร่อยสองข้างทาง Eat Street ซีซั่น5 ทุกวันพุธ เวลาเย็น 6 โมง 55 นาทีทาง Nat Geo People HD TOT IPTV ช่อง 503 แสวงหาความอร่อยไปกับเชฟคิรันเจตวา ในภารกิจตลอนชิม เพื่อพิสูจน์เมนู Amazing ในแอฟริกาตะวันออก พร้อมเคล็ดลับการทำอาหารที่ทุกคนห้ามพลาด Tales from the Bush Ladder ซีซั่น2 ทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่ม 50 นาที เริ่มวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายนนี้ ทาง Nat Geo People HD TOT IPTV ช่อง 503 คริสบาว สัตวแพทย์หนุ่มผู้มากความสามารถคนเดิม กลับมาพร้อมภารกิจใหม่ ที่จะทำให้ทุกคนหลงใหล และเข้าใจความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์มากขึ้น บันไดเวทซีซั่น5 ทุกวันพุธ เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง FYI HD TOT IPTV ช่อง 506 สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการทำอาหาร พร้อมตะลึงกับเทคนิคการประดิษฐ์เมนูสุดแปลกแหวกแนว ไปกับทีมงานเชฟหัวกะทิระดับโลก Epic Meal Empire ซีซั่น1 ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่มวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายนนี้ ทาง FYI HD TOT IPTV ช่อง 506 พบเบื้องหลังทีมงานสถาปนิกมากประสบการณ์ พร้อมเนรมิตเปลี่ยนโฉมสิ่งก่อสร้างรอบตัว ให้กลายเป็นงานสถาปัตยกรรมแนวโมเดิร์น Red Hot Designs วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง FYI HD TOT IPTV ช่อง 506 ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ TOT IPTV More than just TV.